สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้น้องเกลพามาชมแปลงผสมผสานอีกแปลงหนึ่งนะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านเนินสว่างค่ะ ก็ที่นี่จะปลูกหลากหลายนะคะ มีหลายอย่างมีทุเรียนก็มีค่ะ ทุเรียนมังคุดหลากหลายค่ะ เดี๋ยวจะพาไปหาเจ้าของแปลงแล้วค่ะ ไปเดินชมว่าด้านในเรามีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ ป้าลองสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นางรองไผ่ล้อมยงชีสแล้วก็ลำไย แล้วก็กล้วย มะละกอ
เน้นไปทางผลไม้ใช่ไหมคะของที่เนี่ยอ๋อค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนพาชมหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ไปค่ะ
นี่ห้าปี
อันนี้อะไรคะ
มะยงชิด
มะยงชิดห้าปี
อืม อืม
ได้กินลูกไปกี่รอบแล้วคะเนี่ย
กินลูกไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ โอ้ร่มรื่นมากเลยเนาะ ปลูกปลูกกล้วยสลับหลากหลายเลย
ปลูกกล้วยสลับให้เป็นไอ้นี่น้ำว้าฝั่งนี้
อ๋อค่ะ
ฝั่งนี้ไข่
ฝั่งนี้กล้วยไข่
อันนี้ตะลิงปิง
ตะลิงปิง
ดู ไข่
อันนี้มะละกอกรอบเหรอคะ
ค่ะ มัน
โอ้สวยอะ
นี่กล้วยค่ะ
ทุเรียนก็มี
ทุเรียนกล้วย
ทุเรียน ดูทุเรียนนะคะทุเรียนต้น
กล้วยหอม
อ๋อกล้วยหอม
หอมเขียว
ทุเรียนนี่
อันนี้ทุเรียนเพิ่งได้สองปีกว่า
ต้นเนี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่า
มันทำยากไหมคะป้า
มันทำยากค่ะ
ต้องต้องใช้สารเคมีไหม
ไม่
ใช้ยาอะไรไหม
มี ไม่ไม่ได้ใช้ยาอันนี้ก็มะเขือเขือกรอบดูลูกคนนี้เอาไป สิบเครือเมื่อวันนั้น
โอ้ได้เป็นสิบเครือเลยเนาะ
เออนี่ตัดหมดเลย
พื้นที่พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่อะคะ
สองไร่ค่ะ
สองไร่โอ้สองไร่ทำได้ขนาดนี้นะ
อืม
โอ้สุดยอด
ดูกล้วยเลย หนุ่มมะละกอ
สลับ คือทุกร่องจะมีจะมีกล้วย มีกล้วยสลับกับผลไม้ทุกชนิด
กล้วยสับ สลับสับไป จ้ะเรียนต้นเงาะโตขึ้นมาหน่อยเราก็จะเอากล้วยออก
อืม ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ทำเป็นร่มค่ะ
อ๋อ คือมันต้องมีร่มด้วยใช่ไหมคะป้า
อืมมันต้องมีร่ม
เขาเขาไม่ชอบแดดจัดใช่ไหม
จ้ะ
อืม
กาแฟกาแฟอาราบิก้า
<laughs> กาแฟ
เป็นสมาชิกของไอ้อ่างลือในไงอาราบิก้ามีลูกด้วยนะ
อ๋อค่ะ มีลูกแล้ว
เออ เห็นน้องเขาเก็บกินเมื่อวานนี้ยาว เนี่ย
โอ้ทุเรียนหกปีนะคะเนี่ย
อ่าหกปีเข้านี้เนี่ย มันห้าปีเต็มแล้ว
ออกลูกยังป้า
ฮะ
ออกลูกหรือยังคะ
มันออกดอกแล้วแต่มันไม่อยู่หรอกเนี่ย
นี่ก็ทุเรียนหมดเลยเป็นทุเรียนอินทรีย์เนาะ
อ่า จ้ะ ปลอดสาร
ปลอดสาร ที่นี่ทำเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ
ดูดูดูกล้วยเขาก็รู้แล้ว
<laughs> ดูกล้วย
ดูกล้วยเขา
โอ้ยดูกล้วย นี่นะคะหวีกล้วยเครือกล้วยเต็มไปหมด สลับกับมะละกอ เยอะมากแล้วเดินแบบเข้ามาในสวนนี่ร่มรื่นมากเลยนะคะแล้ว
แล้วก็เอาปุ๋ยเอาไอ้โพลาดานหรือไอ้ปูนขาวมาโรยก่อนแล้วก็เอา เอาขี้วัวมาโรย
ค่ะ
อ่าแล้วก็เอาโพลาดานปูนขาวโรยอีกทีนึงเราค่อยเอาต้นลง เพราะว่าถ้า เราไม่ต้องให้มิดนะให้มิดเป็นเราแบบ
ค่ะ
เราเอากระถางมาน่ะไม่ต้องมิด แล้วเราก็คูนดินขึ้นไป แต่เขาชอบลูกรัง
อ๋อชอบดินลูกรัง
อ่า
ชอบชอบน้ำ
ชอบน้ำน้ำทุกวันดีแต่แต่ไม่ต้องแฉะ
อ๋อน้ำทุกวันดี อ๋อชอบชื้นแต่ไม่แฉะ
อืม ต้องรดทุกวันอ่ะ
แล้วแล้วเวลาเราเราดูแลต้นเนี่ยดูแลยังไงอะคะ มันมีหนอนมีอะไรไหม
อ๋อมีค่ะเพราะว่าเราไอ้ทำไอ้ สังเคราะห์แสงมาใส่มา
อ๋อ
ฉีดด้วยโรยด้วย
อืม
เนี่ยออกดอกแล้วนะ
โอ้มัน มันทำยาก
สองปีแล้ว
น้อยคนมากที่จะทำได้ต้นใหญ่ขนาดเนี้ย
อืมเนี่ยมีไม่กี่ต้นเองเสาวรสก็มี
<laughs> เสาวรสก็มี
อ่าแต่เงาะสวยนะฝั่งนู้นน่ะเงาะ
เงาะก็เก็บกินแล้วใช่ไหมคะ
เงาะขายแล้วขายสองปีแล้ว
ขายแล้ว <laughs> ขายสองปีแล้ว
เออ
โอ้สุดยอดเดี๋ยวเดินเดินไปทางนู้นหน่อยก็ทุเรียน สลับ
เนี่ย
ห่างกันกี่เมตรอะป้า
เนี่ยประมาณกี่เมตร
เวลาปลูก
สาม
ประมาณสามเมตรเนาะ
เออสามเนี่ย
สามคูณสามเมตร
เออ
ต้นทุเรียนนะคะ
เออ
ที่ปลูก
เนี่ยเห็นไหม
สามคูณสามเมตรแล้วก็สลับตรงกลางเป็นอาราบิก้ากาแฟอาราบิก้า
กับกล้วย
กับกล้วยสลับกัน
เนี่ยเห็นไหมสวยนะเนี่ย
ใช่เขียวใบดำมืดเลยอะ
ดู เขา ไม่ฉีดยาหรอกบ้านนี้ มีอะไรอยู่รอบนี่แหละ
<laughs> ใส่อ๋อใส่พริกที่โคนต้น
อ่า
นี่นะคะปลูกพริกรอบพริกขี้หนูสวนรอบโคนต้นเลย
เออ นี่เงาะนี่เงาะ
เก็บขายเป็น
นี่เงาะเก็บขายได้สองปีแล้วปีสามเข้าแล้วเนี่ย
สองปีแล้ว อืมค่ะเข้าสามปี
อืมเนี่ย
แถวนี้ยังไม่เห็นใครทำได้เนาะ
เห็นไหมเนี่ย อืม
ยังไม่เห็นมี
มันทำยากมันดูแลยากยิ่งกว่าลูกอีก
ทุเรียน ทุเรียนนี่กี่ปีนะคะป้าต้นต้นเนี้ย
อ๋ออันนั้นมัน หกปี
หกปี
หกปีนี้
อืม
ห้าปีเต็มหกปีนี้ เดือนเดือนหกก็หกปีเต็ม เพราะว่าลงเดือนหก
อืมค่ะ มันจะออกลูกช่วงไหนเนี่ย ใกล้ยังคะทุเรียน
เพราะว่าสี่ปีห้าปีค่ะอันแต่อันนี้มัน
อืม อันนี้เราทำอินทรีย์เนาะ
เราทำอินทรีย์มันยังมันยังไม่ได้ผลหรอกเพราะว่าเราเลี้ยงต้นมันไปก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเห็นไหมมันสวยเนี่ย
อืม
เนี่ย
สวยมากเลยนะคะต้นทุเรียน
ดูเขาเลี้ยงแหนแดงมาใส่ด้วย
อ๋อเอาแหนแดงมาใส่ด้วย
เออแล้วก็เลี้ยงกบด้วยแหนแดง
นี่นะคะ ต้นใหญ่มาก
เลี้ยงกบเลี้ยงไก่ดูเด็ก แต่แต่อาทิตย์หนึ่งก็จะเอาทีหนึ่งไง
ขายโลละหกสิบ อ๋อค่ะมันก็เป็นรายได้เสริมไปเนาะ
มีสองต้น
โอ้มีลำไยด้วย
เออ นี่เห็นไหม สองปีเนี่ยสวย
อืมค่ะ
ฮอลแลนด์ก็มีดูมัน
ทุเรียนสองปี
เนี่ยเก็บขายตลอดเลยหมดแล้ว ออกตลอดทั้งปีเลยเดี๋ยว
ขนุนนี่ขนุนอะไรคะ
อ๋อขนุนไอ้ มาเลย
ขนุนมาเลย
อืมมีแต่ขนุนมาเลยกับไอ้นี่
มันมันดียังไงคะป้าขนุนมาเลย หวานไหม
มันหวานนะมันลูกใหญ่ด้วยเนี่ย
เหรอคะ อืม
ต้องแต่งสาวเขาให้แต่งสาวเนี่ย
แต่งทำยังไงคะแต่งสาว
อ๋อตัดไง ตัดกิ่งออกไม่ให้มันสูงไง เขาเรียกแต่งสาวแล้วเขาจะคลอดนี่เห็นไหม
อ๋อ
เขาจะเริ่มแล้วนี่นี่
อ๋อ คือคือถ้าถ้าแต่งปุ๊บแล้วเขาก็จะเริ่มออกลูกใช่ไหม
อืมเขาจะเริ่มออกลูกแล้วลูกโตด้วยเนี่ยเห็นไหมกำลังออกกำลังอะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
โอ้ยดกอะเนี่ย
ฮะ
เหมือนหลอดนีออนเลยอ่ะ
เออ
<laughs> อันนี้สองปีทุเรียนสองปี อันนี้อันนี้ก็กาแฟเหรอคะ
ดูกาแฟ ค่ะ
ขนุนมาเลยเยอะเลยเนาะ
เออลงขนุนมาเลย
ปลูกมะพร้าวปลูกสับปะรด
อืม
สลับหลากหลาย
อืม
ไม้สักด้วย
แหนแดงก็มี <laughs> เลี้ยงแหนแดงอันนั้นโดนแดด
<laughs> แหนแหนแดงนี่เอาไว้ทำอะไรคะป้า
ฮะ
แหนแดงเลี้ยงไว้ทำอะไรคะ
แหนแดงเอาไว้เลี้ยงกบ
อ๋อไปเลี้ยงกบ
เขาต้องตัดกิ่งแต่งสาวเขาเรียกแต่งสาวไงตัดลงให้มัน
อืม
ไม่สูงเกิน
ถ้าสูงเกินแล้วมันจะเป็นยังไงอะป้าอ๋อ
ดูเนี่ยเลี้ยงหอยด้วยนะเลี้ยงหอยเชอรี่ในบ่อเลย เลี้ยงหอยเชอรี่ในบ่อเต็มเลยเนี่ย
เลี้ยงหอยเชอรี่ในบ่อ นี่นะคะหอยเชอรี่เต็มเลย
ดูกบดินะ นู่น
โอ้น้ำใสเนาะ
อ่าน้ำใสนั่นกบอยู่นะ
เนี่ยบ่อกบ โอ้ใช้ถังอย่างเงี้ยเลี้ยงเลยเหรอคะ
เออเดี๋ยวเนี่ย
อืม
เอาเป็นปลาตายเป็นอะไรให้เขากินอ่ะปูเห็นไหมสวยไหมนุ่นนุ่น
อืม ไม่ไม่ได้ให้อาหารเหรอคะเอาเอาแต่พวกสัตว์ที่ว่าตายแล้วอะนะ
ไม่ได้ให้อาหารนะ เออ
มาให้กิน
ไม่ไม่ให้อาหารเพราะว่ามันไม่โต
เอ้าเหรอ
มันไม่ค่อยโตเลี้ยงแบบนี้
เอาทำไมทำไมล่ะคะ
เลี้ยงแบบนี้มันดีกว่า
อืม
อืม เนี่ย
นั่นนะคะปู
อืม
ปูปูนี่ซื้อมาจากไหนคะหรือว่า
ไม่ได้ไม่ได้ซื้อนะเอาในรอบ
เอามาจาก อ๋อเอามาจากในรอบ
เอามาจากในรอบ
ที่ที่เราไปดักปลานะ
เออ
โอ้เขาท่าดีเนาะ
เออ
แล้วก็มีรูรูระบายน้ำอยู่ตรงเนี้ย
อืม
นี่รูระบายน้ำนะคะอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำกี่วันเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
สองวันเปลี่ยนทีนึง
อ๋อ โอ้น่าสนใจ
ไปอย่างนี้
จ้ะ แล้วก็เอาตะข่ายมาปิดเนาะ
อืม
ใครมีพื้นที่น้อยทำแบบนี้ได้นะคะ คะกบ
อ๋อลงพันตัวขายไปแล้วห้าร้อยตัว
โอ้ เอาเหรอ
ขายไปแล้วรุ่นใหญ่เหลือรุ่นกลาง
ขายไปแล้วด้วย อืม
เนี่ย
โอ้น้ำมันขึ้นใช่ไหมคะเนี่ย
น้ำมันท่วมนู่น
อืม
กำลังยุบเนี่ย
กบสองเดือน
ขายแล้ว
ลงครั้งแรกพันหนึ่งใช่ไหมคะ
จ้าสองบ่อพันหนึ่ง
สองบ่อพันหนึ่ง
แล้วก็ขายหมดแล้วแล้วก็เลยขายบ่อหนึ่งหมดแล้วก็เลยมาเอาบ่อนี้ เลือกเอาตัวใหญ่ๆมาไปฝั่งโน้น
อืม
อันนี้ตัวที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ โตไม่ทันเขา
แอบแอบแอบ โอ้สะอาดเนาะ
เอามาเทให้กินไง
สะอาด อืม
เรากินหัวอาหารอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
เขาท่าเขาท่า
พอเพียงพอเพียง
<laughs>
ทำไม่ต้องซื้ออันนี้ก็ปล่อยปลาเวลาปลาติดรอบมาก็เอามาปล่อยไว้ไว้กินไง
อ๋อเอาไว้เป็นอาหารให้กบใช่ไหมคะ
จ้ะเอาไว้ให้คนนี่แหละกิน
อ๋อให้คนกิน
ตะเพียนร้อยตัวเองเนี่ย
อืม
เออโตหมดเลย
ลงไปกี่เดือนแล้วคะ
ลงไปได้เดือน เดือนหนึ่ง
โอ้ เดือนหนึ่งตัวขนาดนี้เนาะ
เออตัวใหญ่
โอ้
ดูดิ
แสดงว่ามันเกี่ยวกับน้ำด้วยหรือเปล่าเนาะ
อ่า
เนาะ น้ำมันแบบว่า
ตัวใหญ่เห็นไหม ไม่ใช่ตัวเล็กนะ
อืม
ลองลองดูก่อนไง ไม่กล้าลงเยอะ
ค่ะ
ลงร้อยตัวก่อนเต็มเลยเนี่ย เนี่ย ได้เดือนหนึ่งเต็มเลยเนี่ย ตัวไว เดี๋ยวลงค่อยลงใหม่
ตัวเบอเริ่ม
อืม
จุ๋มจ๋ำจุ๋มจ๋ำ
อืมดูเนี่ย ปลาดุกไม่มีหรอกปลาดุกน้ำท่วมออกหมดแล้ว
<laughs> โอ้ตัวใหญ่ มีเลี้ยงไก่บ้านด้วย
เลี้ยงไก่บ้านด้วย เนี่ย
เป็นไก่ชนวะคะเนี่ย
หาไก่ชนลูกชาย
ไก่ชนลูกชาย
เนี่ยไอ้สามตัวนี่มันรอดมาเนี่ยมันก็ วิ่งตามอยู่เนี่ย
<laughs> ตาเอ๋
เอ๋ละจะเอ๋ละดูดิ
เอ๋ กลัวเหรอลูก อืม เลี้ยงไก่เต็มเลย
อันนี้ก็พอเพียงดูก็มีลงสีสีข้าวสีข้าวสีข้าวเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเองไง
อ๋อมีน้องสีน้อย อ๋อค่ะ
อ่า
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
นี่ อันนี้หมื่นสามค่ะ
ซื้อมาหมื่นสาม
สีเองสีไฟฟ้า
อ๋อมีเสียบปลั๊ก
และนี่นี่เนี่ยมีแต่มีแต่หมักไข่หมักอะไรเนี่ย
อ๋อหมักปุ๋ยเองใช่ไหมคะ
อ่าหมักไข่หมักปุ๋ย เอง หมักเอง
นี่หมัก ทั้งหมักเต็มไปหมดเลยนะ
เออ
<laughs> อุปกรณ์
เนี่ยก็ถังหมักหมดแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นห้องเก็บเครื่องมือการเกษตรเนาะ
จ้า
พวกปุ๋ยผม
ตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อ
แม่ก็
อืม
แล้วก็มาผสมพันธุ์นี่ เนี่ยเด่น
ซื้อมาตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวละพัน
โอ้ตัวละพัน
ตัวเล็กๆตัวกำลังคลอด
เล็กกว่านี้อีกเหรอคะ
ฮะ
เล็กกว่านี้อีกเหรอที่ซื้อมาตัวละพันอะ
โอ้ เท่าแขนนี่
เหรอ
อันนี้มันสองเดือนแล้วนะเนี่ย
อืม อันนี้สองเดือน
อืม เพราะว่าเราเลี้ยงไอ้เรามีกล้วย
อ่าก็มี
เออเรามีกล้วยเราสีข้าวเองไง
มีที่ อ๋อค่ะแล้วอาหารนี่ให้ยังไงคะ
ไม่ได้ให้สองเวลา
ให้ทำยังไงให้เป็นส่วนผสมอะไรคะ
อ๋อข้าวต้มข้าวแล้วก็มีกล้วยกล้วยสุกอย่างนี้ไงผสม
พวก ข้าว อืม
เราเราไม่ได้ ซื้ออาหาร เพราะว่าเราทำแบบ พอเพียงไง
ลดต้นทุนอู้ดำมืดเลย
เนี่ย เขามาจากนายาว
อ๋อค่ะ
ไปขอพันธุ์เขามาจากนายาว เนี่ยมาลงหน่อยนึง สิบมัดเองใช่ ดูสวยดีนะ
สวยสวยค่ะ
สวยดีเนี่ย
แล้วงามมากเลยเนาะ
เออ
อ้าวแล้วก็แปลกเนาะทำไมปลูกปลูกไอเนี่ยยูคา
ดำเองนะเนี่ย
ยูคาอยู่กับคะนาแต่ว่าปกตินี่ข้าวมันจะไม่โตใช่ไหมจะไม่ได้กินแต่นี่กลับได้กิน
เออ มันจะไม่ได้กิน อ่า อันนี้ปลูกมาเป็นสิบปีแล้วนี่ขายได้หลายรอบแล้วนี่
เหรอคะ อ๋อนี่มันตอมันใช่ไหม
เหลือแต่ตอตอห้าแล้วเนี่ย
ตอ เอาตอห้าแล้ว
อันนี้ตอห้านะเนี่ย
<laughs>
เนี่ย
โอ้ยาวกี่ไร่คะป้า
เออ อ๋อสิบไร่อะ
สิบไร่ที่เป็นนานะ
จ้ะ
อืม อู้เหลือเฟือเนาะ
อืม เนี่ย
กินไม่หวาดไม่ไหว
ลงข้าวหอมมะลิไว้กิน แล้วก็ทำสวนผสมไว้สองไร่
สบายแล้ว ค่ะ ชอบกินผลไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs>
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่าง
ไม่ก็ได้ซื้อหรอก เพราะว่าเราปลูก ผลไม้ปลูกผักกินเองทุกอย่าง
ค่ะ
เขาก็เพิ่งมาทำได้หกปีเนี่ย
หกปีอืม
ค่ะก็เพราะว่าเราไม่ต้องซื้อเขาไงเพราะว่ามันปลอดสารด้วยไง
ค่ะ
เราทำกินเองมีทุกอย่าง
ค่ะ
กรอกน้ำก็มีนะ เนี่ย ปลูกหมดไผ่ก็ปลูกกินเอง
<laughs>
ผักก็ปลูกกินเอง
แล้วตั้งแต่ตั้งแต่ทำมานี่คือมันมันเป็นยังไงอะป้าดีไหมคะ
ดีค่ะ
แตกต่างกันเยอะไหมกับตอนที่เรายังไม่ได้ทำแบบเนี้ย
แตกต่างเยอะ จนเขาว่าชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้ไม่ มันทำไม่ได้หรอกเขาว่า
อ่าค่ะ
มันทำไม่ได้หรอกเวลาเออ ใช้เวลาหกปีเออเขามาดูอ้าวมันทำได้ไงเขาว่า
สวยเลยใช่ไหม
อืม
ก็ตอนตอนนี้รู้สึกว่าแปลงของป้านี่มีชื่อเสียงนะมีชื่อเสียงกว่าคนอื่นเลยนะ
เหรอ
ไปทางไหนอะมีแต่คนพูดถึงอะ
ใช่ไหม ใช่ มันไม่ได้กินหรอกเดี๋ยวมันตายก่อนเขาว่า ยังไม่ได้ตายเลยขายไปหลายรอบแล้ว
ละมุดก็มี
อืมโน่นกำลังออกเต็มเลย เนี่ยแปลว่าแปลว่าไอ้ทุเรียนมันใกล้จะออกแล้วเนี่ยอันนี้ละมุดออกแล้ว
อืม
เนี่ยเห็นไหมดกมากเลยนะ
ค่ะ
หวานด้วย
พันธุ์อะไรอะคะป้า
ไม่รู้พันธุ์อะไร ปลูกมาหกปีแล้วเนี่ยกิน กินกันทั้งหมู่บ้านเลยดูดิเนี่ย
อืม
เนี่ยเห็นไหม ดกมากนะเห็นไหม อันนี้ลูกใหญ่ เนี่ยใหญ่ด้วยเนี่ย
อืม
ลูกใหญ่ด้วยเนี่ย
ลูกเริ่มเลย
เห็นไหม ดูที่สี่ห้านะสี่ห้า
เขาเขาอยู่ใกล้น้ำอ่ะเนาะเขาน่าจะไหมคะอ่า
อ่าก็ดูดไปมีค่ะ
หลักหลักๆนี่ใครใครเป็นคนทำ ป้าเหรอคะ
สองคนเลยแฟนแฟนแฟน
สองคน อ๋อ
แฟนก็เป็นคนทำไง
ลุงเขาก็ชอบด้วยใช่ไหมคะ
เราก็ช่วยกัน จ้ะ
อืม
ลุงเขาก็ไปเรียนเกษตรมาเหมือนกัน
อืมค่ะ ไปไปอบรมที่ไหนกันคะ
ไปอบรมที่เขาหินซ้อนด้วยแล้วก็เข้าไปอบรม
อ๋อ
ก็ได้ใบประกาศมานะคะ
ตั้งแต่รุ่นแรก อ๋อเหรอคะ
ของเออบันไดเก้าขั้นน่ะ
อ๋อ มันมันเป็นอะไรอะคะป้าเป็นเป็นโครงการอะไรคะ
เป็นโครงการปลอดสารไง
อ๋อ
เป็น เพราะว่าเรา เขาไม่ให้เรามี ฉีดยงฉีดยาอะไรเลยเขาไม่ต้องให้ฉีด
อืมค่ะ ได้ใบประกาศเกี่ยวกับอ่าการทำเกษตร
ก็ทำได้ไง เพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนเนี่ย
อืม คืองานงานหลักป้าทำอะไรคะ
เรา ไม่ได้ทำอะไรอ่ะทำนา
อ๋อทำนา
จ้ะ อยู่ เกษียณแล้ว
อ๋อค่ะ
แก่แล้ว
<laughs> ก็เลยก็เลยตั้งใจมาทำตรงนี้ดีกว่าเนาะ
จ้ะขายด้วยกินด้วยไง
อืม มันก็เหลือเยอะแยะเนาะกินไม่หมดไม่หวาดไม่ไหว
อ่า เราไม่ต้องไปซื้อเขาไง
ค่ะ พูดถึงว่าชีวิตตอนทุกวันเนี้ยกับเมื่อก่อนอะที่ที่เราแบบว่าทำงานข้างนอกอะไรเงี้ย ป้าว่าอันไหนมันดีกว่าที่เมื่อก่อนเราแบบว่าทำงานรับจ้างหรือว่าเป็นทำงานบริษัททำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความสุขมากกว่าอยู่กรุงเทพไง
อืมค่ะ
เพราะว่าอากาศมันดีด้วย
อืม อยู่อย่างนั้นเราต้องดิ้นรนเนาะ
จ้ะ
วิ่งตามหาเงิน
อันนี้เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกเอา
ค่ะ
เราไม่ต้องซื้อเขา ปลูกมะนาวอะไรมีหมด
มีทุกอย่าง ค่ะ
ของใช้ครัวเรือนมีหมดเลย
อืมค่ะ แล้วแล้วตอนตอนที่ อ่ามาทำนี่ลูกๆว่าไหมคะ
ลูกเขาสนับสนุนนะ
เอาเหรอโอ้ดีจัง
อ่าเพราะว่าพ่อแม่แก่แล้ว
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องไปดิ้นรนในเมืองไง
อ๋อค่ะ คืออยู่อย่างเงี้ยก็สบายเนาะ